คุณจะยอมลดค่าเหนื่อยของคุณลงมาไหมเจาคันเซโล่นะครับโอ้โหตอนนี้บาร์ซ่าครับหวังให้เจาคันเซโล่เนี่ยลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อเพิ่มโอกาสในการย้ายมาที่บาร์เซโลนาในถิ่นคัมป์นูนะครับ คือมีรายงานบอกว่าบาร์ซ่าคาดหวังให้เจาคันเซโล่ครับยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อโอกาสย้ายมาเล่นในถิ่นคัมป์นูนะ เราต้องบอกว่าฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสคนนี้มีข่าวย้ายออกจากแมนซิตี้แบบต่อเนื่องเลยสื่อทั่วยุโรปหลายสำนักรายงานบอกว่าแมนซิตี้พร้อมปล่อยเขาแน่ๆหากว่าได้ราคาที่มันเหมาะสมนะครับและหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจเจาคันเซโลคือบาร์เซโลนาครับซึ่งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยแต่บาร์ซ่ายังมีปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพดานค่าเหนื่อยในสโมสรและการเงินที่ยังแก้ไม่ตกนะครับรายงานจากสเปนบอกว่าปัจจัยสำคัญณเวลานี้อยู่ที่เจาคันเซโลนะครับว่าจะยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาหรือเปล่าเพราะค่าเหนื่อยที่รับกับแมนซิตี้เนี่ยยังเป็นจำนวนมากเกินไปสำหรับบาร์เซโลนานะครับ กรณีนี้ครับส่งผลอย่างชัดเจนเพราะสื่อในสเปนบอกว่าหากเจาคันเซโลยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองจะทำให้การย้ายทีมเนี่ยคลายความซับซ้อนลงมาได้และทำให้บาร์ซ่าครับเหลือภารกิจแค่การเจรจาค่าตัวกับแมนซิตี้เท่านั้นซึ่งยังมีโอกาสในการสร้างเงื่อนไขต่างๆเพื่อให้ดีลมันลุล่วงนะตอนนี้อยู่ที่เจาคันเซโลคนเดียวว่าจะยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองหรือเปล่าเพื่อที่จะย้ายไปบาร์ซ่าหรือว่ารอพิจารณาข้อเสนออื่นๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ต้องมาตามกันครับโอ้โห จะไปไหมบาร์เซโลนาถ้าคุณจะไปคุณต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาเพราะว่าบาร์ซ่ามีปัญหาเรื่องการเงินคุณก็รู้สำหรับเจาคันเซโลทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตนักเตะคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม